สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับมาพบกันกับแนวทางรอบดึกนะครับพี่ๆวันนี้ดาวโจนส์ปกตินั้นไม่มีนะครับวันนี้ผมลงแนวทางตัวแทนก็เป็น ฮานอย extra นะครับแล้วก็ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับฮานอย extra ไม่แน่ใจว่าพี่ๆจะเสี่ยงโชคทันหรือเปล่านะครับถ้าไม่ทันก็ต้องกลับขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าในเลขล่างเขาออกสี่ทุ่มสิบห้านะครับเนาะนะครับ เลขล่างออกสี่ทุ่มสิบห้านะครับเลขบนออกสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมเนาะถ้าเสี่ยงโชคไม่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆสามรอบมาตัวเด่นหมดเลยแต่ว่าประกบคู่ไม่โดนนะครับผม น่าเสียดายนะครับพี่ๆเนาะน่าเสียดาย ในลาวกาชาดนะครับรอบแรกเนาะผมให้ห้ากับเก้านะครับผลที่ออกสี่ สอง ห้า แปด หก นะครับ เนาะให้ไปเก้า แปดเนาะเก้า แปดด้วยก็มีก็กลับหัวนะครับ สอง ห้า ห้า สองเน้นห้า สามมาสอง ห้านะครับใครรูดที่ห้านะครับพี่ เข้าไปที่สอง ห้านะครับสายรูดเนาะ ดาวโจนส์นะครับ VIP ผมให้ศูนย์กับหกไปนะครับพี่พี่ อืมหลักศูนย์กับหกเนี่ยคือ VIP เนี่ยผมน่าเสียดายตรงที่ว่า ศูนย์ก็มีนะครับหกก็มีนะครับขาดแค่ตัวประกบคู่นะครับพี่พี่ ถ้าเกิดผมให้ แปดเนี่ยน่าจะเต็มๆเนาะ ถ้าเกิดเป็นศูนย์ หก แปดนี่ก็ได้เฮกันเลยนะครับเนี่ย ก็แต้มเดียวนะครับพี่พี่หก เจ็ด หก เก้าเนาะออกแปด หกข้ามไปซะงั้นนะครับผมเนี่ย ผมก็เน้นนะครับ น่าเสียดายนะครับพี่พี่ใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่แปด หกนะครับผมรอบนี้ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับ ผมให้สองกับศูนย์ไปนะครับผลที่ออกสี่ หนึ่ง ห้ากับหนึ่ง สองอันนี้ก็เหมือนกันพี่ๆดู เน้นศูนย์ ห้าออกหนึ่ง ห้านะครับผม อืมนะครับน่าเสียดายนะครับพี่ๆ สอง หนึ่งผมไม่ได้จับให้เลยเนาะให้สอง สาม สอง แปด สอง เก้า มาหนึ่ง สองนะครับพี่ๆมาเป็นเพียงตัวเด่นเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดใครตัดเล่นสามตัวเนี่ย ตัวนี้เข้าอยู่นะครับเนาะ อืมนะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางคืนนี้นะครับขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะ เพราะว่าเรา ลาวสามัคคีนั้นหลุดเนาะรอบแรกนะครับ ลาวรอบดึกเนาะแต่ว่าลาวสามัคคี VIP นั้นมาตรงๆนะครับสาม สี่เน้นๆนะครับแล้วก็ ลาว VIP ก็น่าจะมาสายรูดนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ ส่วนฮานอย extra นะครับ ผมได้ สาม แล้วก็เจ็ดนะครับพี่ๆสายรูด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้าเม็ดเดียว สาม เจ็ด สองนะครับผม ไปอย่างว่องไวนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะไม่ทันเนาะ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง สามห้านะครับผม ส่วน ลาวกาชาดนะครับผมได้ศูนย์ แล้วก็สี่นะครับสายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ประกบคู่ สี่สอง สี่หก สี่แปด ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับสามตัว นี่เลยนะครับสี่ศูนย์สองเม็ดเดียวนะครับ ตัวเน้นก็ศูนย์สอง ศูนย์หก สี่แปดนะครับพี่ๆเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ผมได้ หนึ่งแล้วก็ ห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่ง ประกบคู่หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับเม็ดเดียว ห้าหนึ่งสองนะครับพี่ๆอืมรู้สึกว่าผมจะเน้น หลักสองหมดเลยนะครับเนาะสามรอบเนี้ย เราขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆ ห้าสองหนึ่งสองนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ย้ำตลอดนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอตื่นมาขอให้รับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับก็อาจจะยัง พูดติดๆขัดๆนะครับพี่ๆเพราะเวลาพูดไปแล้วเหมือนมัน มันจะไอนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับพี่ๆต้องขอโทษนะครับผมเนาะขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่คอยเป็นห่วงนะครับแล้วคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแอดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับค่ำคืนนี้ขอให้ฝันดีโชคดีกันทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ